ครับก็สวัสดีนะครับในเช้าวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ ก็ วันนี้นะครับ จะพานะครับ เพื่อนๆมานะครับ ติดตามนะครับ ห้องที่ผมตัดใยไปที่ว่าเส้นใยนะครับ ฟูนะครับเส้นใยเดินดีนะครับ จะมาติดตามผลผลิตนะครับการจับเม็ดจับดอกของเขานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการันตีนะครับว่า เส้นใยที่ฟูขาวมากนะครับ ไม่ใช่เป็นนะครับ เหตุผลหรือว่าการันตีว่า เห็ดฟางเขาจะจับ ดกจับดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะครับผลของ การที่เราตัดใยนะครับสำหรับห้องนี้ก็ เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับตัดใยมานะครับ นี่นะครับ ก็เกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็เพิ่งจะเห็นเม็ดขึ้นมานะครับบางดอกก็ใหญ่ นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปก็ จะรอติดตามผลนะครับว่าเขา จะเกิดเม็ดหรือไม่นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่า เส้นใยนะครับ ไม่ใช่ นะครับเหตุผลหรือว่า สิ่งจำเป็นที่เขาจะต้อง เกิดดอกได้ดีนะครับ ห้องนี้ก็ จะเป็นนะครับในส่วนของ ทลายปาล์มเก่าด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับมาเจอกับอากาศที่เริ่มเย็นลงพอดีนะครับ การจับเม็ดจับดอกเขาอาจจะช้านะครับ แต่ ก็ ส่งผลมานะครับเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าสังเกตดูก็นะครับ การจับเม็ดจับดอกก็ ไม่ ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับการ เดินของเส้นใยนะครับ เส้นใยเขาจะฟูขาวมากเลยครับ ก็อันนี้นะครับผมก็จะ เป็นการการันตีให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เส้นใยนะครับ เดินดี ก็ไม่ใช่ว่านะครับการจับดอกเขาจะดีนะครับเพราะว่า ครับ สภาพที่เขาจะจับดอก มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับความชื้นอุณหภูมิครับ อากาศ แสง นะครับ อาหารนะครับอาหารเนี่ยผมคิดว่า เขามีอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เพิ่งจะเริ่มจับเม็ดเมงนะครับ ที่จริงผมตัดสินใจว่าจะ ขนทิ้งแล้วนะครับจะเอาออกแล้วนะครับห้องนี้นะครับ ปรากฏว่าพอเปิดขึ้นมานะครับ ก็เห็นเขา จับดอกขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับผักชีนะครับ จะเกิดแล้วเกิดอีกนะครับ เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายมาสองสามรอบแล้วนะครับ เห็ดฟางเพิ่งจะ เริ่มมีเห็นขึ้นมานะครับ นะครับ ก็นะครับ ช่วงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ต้องมาปรับนะครับโหมดปรับ ขั้นตอน การเพาะของเราอีกนะครับ นะครับเพราะแต่ละฤดูร้อนฝนหนาวนะครับ วิธีการเพาะการดูแล ก็ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า แต่ละฤดูนะครับ ก็มีปัจจัยนะครับ แทรกซ้อนเข้ามาหลายอย่างนะครับ ในส่วนของหน้าหนาวนะครับอากาศเย็นนะครับอุณหภูมินะครับ ที่เห็ดฟางต้องการนะครับ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบแปดองศา นะครับ นี่นะครับ ก็ ครับตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาจจะเกิดจาก ปัจจัยอีกในส่วนของ เราเป็นทลายปาล์มเก่านะครับ ที่มาเพาะด้วยแล้วก็ อากาศที่เย็นลงด้วยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ก็สภาพของการจับดอกจับเม็ดก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็ อากาศเย็นลงนะครับ ช่องระบายอากาศก็เปิดแค่ช่องบนช่องเดียวนะครับ ก็ ข้างในนี้ก็ยังไม่ร้อนเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของลุงแขกเห็ดฟางให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ